สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมกอล์ฟนะครับ เจ้าของแฟนเพจ Center Goldfish นะครับอ่าพอดีวันนี้ครับ น้องๆอะครับที่อยู่แถวนี้นะบ้านอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
น้องเขาอ่าชอบมาที่ฟาร์มที่เห็นสองสามครั้งแล้วใช่ป่ะอ่านะครับ วันนี้ผมก็เลยจะให้ปลากับน้องเขาฟรีๆไปเลยนะดีป่ะดีใจป่ะ
ครับเรียบเรียบ้
เย ดีใจป่ะอ่า
ครับ
ต้องเป็นเด็กดีนะ ต้องเป็นคนดีของสังคมรู้ป่ะแล้วก็เลี้ยงปลาเลี้ยงเป็นเนาะ
เลี้ยงเมงครับ
อ่าโอเค เดี๋ยวพี่พาให้พาเราไปดูว่าปลาอันไหนที่พี่จะให้เราเนาะโอเคครับอ่าป้าเดี๋ยวให้น้องเขาบ่อนี้แล้วกันเนาะคนละตัวเป็นเอาไปฝึกเลี้ยงนะครับ
เดี๋ยว ครับ
เป็นลูกสิงห์ห้าสีนะครับผมประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะอ่ะเดี๋ยวเลือกเลย คนละตัวเอาอันไหน
ครับ
อ่าคนละตัวนะอ่าหยิบไปเลย หยิบแล้วใส่ตะกร้าไว้นะครับอ่าเอาตัวนี้นะอ่าโอเค แล้วของเอาตัวไหนครับ อืม เอาตัวไหน อืม อ่ะ ชอบตัวไหนหยิบเลยลูก โอเค ได้มาแล้วนะ คนละตัวนะ เดี๋ยวพี่ให้นะ อ่ะ ชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย เราชื่ออะไรครับน้อง
ผมชื่อเก่งครับ
น้องเก่ง
เฟียครับ
ฮะ
เฟีย
น้องเวีย อ่า วันนี้เป็นไงบ้าง ดีใจไหมได้ปลา
แล้ว ใจครับ
อ่า เอาไปเลี้ยงนะ เป็นเด็กดีนะ รู้ป่ะ อย่าดื้อกับพ่อแม่รู้ไหม อันนี้เค้กอะไรรู้ป่ะเนี่ย ใบเตย
เลี้ยงไว้เลยกาแฟ
อันนี้อะไรกาแฟ อันนี้อันนี้น่าเป็นวานิลาใช่ไหม
อืม
คนไหนชื่อน้องเก่ง น้องเก่ง
ครับ
น้องเวีย น้องภูมิ อ่า เอาแล้ว น้องภูมิ น้องภูมิเห็นที่นี่ เห็นที่ฟาร์ม แล้วไปบอกใคร
อ๋อผมเล่นกับเบียร์เล่นอยู่ตรงนี้
อ๋อ เล่นกับ เล่นกับน้องเวียตรงนี้
แล้วก็มาเห็นป้าย
แล้วเห็นป้าย อ๋อ แล้วก็เลยมาดูว่าขายอะไร อืม เป็นไงชอบไหม
ตอนตอนแรกคิดว่าแต่ขาประกาศ
ไก่ประกาศ ชอบประกาศเหรอ
ครับ
อืม โห เป็นไง อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
แล้วโรงเรียนปิดเทอมเหรอ
ครับ ครับเดี๋ยววันที่หนึ่งก็เปิดแล้วครับ
อืม อืม
มีครูใจดีเข้ามาคนนึงนะ
แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อเนี่ย กินเสร็จได้ปลาเสร็จแล้วไปไหนต่อ
ก็ก็เอาปลาไป
กลับบ้าน
กลับบ้านอืม
เลี้ยงครับ เอ้ยเอาเอาปลาไปนั่นครับ
เนาะ
กลับบ้านเอาเอาปลาไปไว้อยู่ในบ้าน
อืม
ถามจริง
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ครับ
อืมอืม
สองคนนะครับ
รักกันไว้เนาะ ทะเลาะกันบ้างไหมเนี่ย
เคยครับ
หรอ ทำไม ทำไมถึงทะเลาะครับ
อ๋อ ความคิดเห็นไม่ตรงกันครับ
อ๋อ ใครโตสุดเนี่ยในนี้ใครโตสุด โตสุดอยู่ชั้นอะไรครับ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอาใหม่ เดี๋ยวพี่เอาใหม่ แล้วถึง ตอนนี้น้องเก่งน้องภูมิน้องเวียก็กลับบ้านไปแล้วนะครับ หลังจากได้ปลาไปนะครับ แล้วก็ทานเค้กไปนะครับผมก็น้องๆทั้งสามคนเนี่ยผมเห็นเขาชอบวิ่งเล่นอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาในฟาร์มผมบ้างนะครับ มาดูปลาทองอะไรอย่างเงี้ยครับ พอดีวันนี้โอกาสเหมาะนะครับ ผมก็เลยมอบปลาทองให้น้องเขาลองไปฝึกเลี้ยงดูนะครับผมยังไงนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่รับชม อี พี นี้นะครับผมก็มีความสุขกับการเลี้ยงปลาทองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีและบ๊ายบายครับผม